สวัสดีค่ะ พวกเราที่ปรึกษาการขายบริษัทอีซูซุนครหลวงสาขานวนคร วันนี้พวกเราจะมานำเสนอวิธีการเปิดฝาท้าย Smart Tailgate ทั้ง สี่ รูปแบบนะคะ หนึ่ง การเปิดฝาท้าย Step Sensor เดินเข้าหาฝาท้ายแบบตรงๆ จนถึงระยะห่างหนึ่งก้าวจากฝาท้าย หลังจากนั้นเมื่อได้ยินเสียงเตือน ถอยหลังกลับมาหนึ่งก้าวเพื่อรอฝาท้ายเปิดจนสุด หลังจากนั้นเก็บสัมภาระเสร็จ ถอยหลังตรงๆมาหนึ่งก้าว ฝาท้ายจะปิดอัตโนมัติ สอง การเปิดฝาท้ายด้วยกุญแจรีโมท เพียงแค่กดปุ่มเปิดฝาท้ายค้างไว้ หนึ่งถึงสอง วินาที ฝาท้ายก็จะเปิดอัตโนมัติ สาม การเปิดฝาท้ายจากหน้ารถบริเวณที่นั่งคนขับ เพียงแค่กดปุ่มเปิดฝาท้ายค้างไว้ หนึ่งถึงสอง วินาที ฝาท้ายก็จะเปิดอัตโนมัติ สี่ การเปิดตรงปุ่มใต้ฝาท้ายโดยตรง เพียงแค่กดปุ่มเปิดฝาท้ายหนึ่งครั้ง ฝาท้ายก็จะเปิดอัตโนมัติ สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ